โอเคนะครับ ก่อนจะทำ Animation เราจะมาทำความเข้าใจกับตัว Controller ก่อนนะครับ มาทำความรู้จักแล้วจำเอาไว้ว่าตัว Controller แต่ละตัวเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะครับ มาที่แกนกลางก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนกับว่าโยกตัวนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนกับเป็นสะดือนะครับ โยกตัวปึ๊บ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  กด R rotate นะครับ กระดูกเกือบทุกชิ้นนะครับ ใช้ rotate หมดเลยนะครับ ต่อมาถัดมาก็จะเป็นตรงนี้ครับ ก็คือหัวไหล่ เปรียบเสมือนหัวไหล่ครับ ต่อมาด้านล่างตรงนี้เป็น hip นะครับ ตรงนี้เปรียบเสมือนการอ๋อตัวนี้จะเป็นอ่าโทษทีครับ อธิบายไม่ถูกต้องครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะทำการควบคุมเหมือนกับโยกตัว ตัวนี้ครับทำการควบคุมตัวตัวนี้ทำการควบคุมเหมือนโยกตัวแล้วจริงๆมันสามารถจะกด G แล้วก็ยืดตัวได้ด้วยนะครับ อย่างนี้ทุกอย่างก็จะถูกยืดตามสัดส่วนไปเห็นไหมครับแบบนี้ลดหลั่นกันไป ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกด R rotate นะครับ ก็จะเป็นการเหมือนกับยักไหล่นะครับ ยักไหล่ แต่มันสามารถจะกด G ได้นะครับ แล้วก็ย้ายตัวไปได้เหมือนการยืดแขน ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ฮะตัวนี้กด G ย้ายได้เหมือนกันนะครับ มันจะเหมือนกับการทำหายใจนะครับ กด S scale ถ้าเกิดเราลองกด S แล้วก็ทำเหมือนกับมันหายใจเหมือนกับ หรือการเต้นจังหวะหัวใจ จังหวะเต้นหัวใจก็ อย่างนี้ก็ยังได้นะครับ ก็เราสามารถจะกด S แล้วก็ดึงเมาส์ดูว่าทำอย่างนี้แล้วมันดูสวยหรือเปล่านะครับ ได้เหมือนกัน กด G ก็ได้นะครับ กด R ก็ได้เหมือนกันนะ ต่อมาก็จะเป็น hips ตัวนี้นะครับ เป็น torso นะครับ ตัวนี้เป็น hip เป็น torso เอามาที่ hip ก่อนนะ hip จะเป็นเหมือนกับตัวเอ่อ control ให้มันเกิดการบิดของสะโพกนั่นเองนะครับ จริงกด G ก็ได้นะครับ สังเกตดูว่าตรงด้านบนตรงนี้นะครับ ตรง chest ก็คือหน้าอก มันยืดออกไปอย่างนี้ก็ได้ ส่วนนี้ก็เหมือนกับยืดลงครับ มันเหมือนกับมันดึงกันเองเนาะ อย่างเงี้ยกับไปนี่เหมือนมันเหมือนกันดึงระหว่างกันนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น hip เป็นเอ่อ torso นะครับ ก็คือเป็นเจ้าของทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่จะเอาไว้ทำการเลื่อนตำแหน่งกระโดดขึ้นบนตึกตึกตึกแบบนี้นั่นเองนะครับ มันจะแยกกันทำงานนะฮะ หรืออาจจะแบบการล็อกฮะการล็อก rotate ไปแบบนี้ก็ได้นะ ต่อมายังแกนกลางลำตัวอยู่นะครับ มาดูที่ตัวสีฟ้ากันบ้างนะครับสีสีฟ้า นะครับ ตัวสีฟ้าวงกลมก็เป็นตัว rotate เหมือนกันนะครับ เป็น rotate ภายในเล็กๆนั่นเอง ย่อยเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ก็จริงๆ อันนี้ก็คือทั้งสองอันนะครับ rotate ทั้งบนและล่าง อันนี้นะครับ แต่นี้จะเป็น rotate แค่ด้านบนแค่ด้านนี้ หรือกด G ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยครับ rotate ด้านล่าง แบบยิบย่อยนะ อ่า เหมือนกัน กด G ก็ได้เหมือนกันนะ นะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำแบบ การ stretch and squeeze นะครับ ก็คือบางทีเวลามันถูกยืดแบบนี้ปั๊บ แต่ว่าอันนี้อาจจะมีแบบ เล่นลูกเล่นอะไรต่างๆ ได้ นะครับ ต่อมาวงกลมนี้ก็คือการ ก็เป็นตัวที่ลูกเล่นเหมือนกันนะครับ เหมือนกับ การย้วยของพุงนั่นเอง นะครับแบบ เวลาเดินไปหรืออะไรต่างๆ มีการกระเพื่อมของสิ่งต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ เป็นตัวจัด ระเบียบ นะครับเป็นตัวเสริมนั่นเอง ต่อมามาที่ตัวด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับแขนนะครับ แต่เราใช้ ตัว control นิ้วมาช่วยนะครับ เพราะว่ามัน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 มีการ เคลื่อนไหวที่ละเอียดดีกว่า นี่ก็จะมีอันบนนี้อันอันอันใหญ่อันนี้นะครับ ก็ทำการไว้ rotate หลัก ให้มัน หมุนไปบนล่างซ้ายขวาหน้าหลัง นะครับ ถ้ากด S scale ก็จะกลายเป็นการพับ แล้วก็จะมีตัวลูกย่อยอีกในนี้นะครับ เอาไว้ rotate ทีละจุด ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับ บางทีอาจจะทำนิ้วกระดกได้ครับ แบบเหมือนกับว่ารออะไรบางอย่างเนี่ย อ่า ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ต่อมาก็จะเป็น ตัวนี้เป็น root นะครับ เอาไว้ พามันไปที่ต่างๆ นะครับ หรือเป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก็จะใช้ตัว root นะครับ เมื่อเราต้องการทำการเดินหรือกระโดดเป็นลูป ก็ได้ โอเค ต่อมานะครับ ก็ ในวิดีโอตัวต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการ สร้าง Appeal นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ animation ก็จะทำการเรียนรู้เรื่องของ Appeal นะครับ ว่าเป็นยังไง